And it's sad, but it's true. I'm way too good at goodbye.
It's sad but it's true I'm way too good at goodbyes เคยฟังเพลงนี้กันไหมคะ ดังมากเลยนะคะของคุณแซมสมิธชื่อเพลงว่า Too Good at Goodbyes นะคะแปลว่าอะไร ฉันเนี่ยเก่งมากเลยในเรื่องของการ say goodbye จ้า ไปดูกันนะคะว่าเนื้อเพลงเป็นยังไงบ้าง I'm never gonna let you close to me ท่อนนี้นะคะแปลว่าฉันไม่เคยอนุญาตให้คุณใกล้กับฉัน ใกล้ตรงนี้ไม่ได้หมายถึงร่างกายนะคะ แต่อารมณ์ประมาณว่าไม่เคยเปิดใจจริงๆให้อ่ะนะคะ never ไม่เคย let you อนุญาตให้คุณ close ตรงนี้ไม่ได้แปลว่าปิดนะคะ แปลว่าใกล้ชิด to me กับฉัน even though แปลว่าถึงแม้ว่า you mean the most to me คุณจะมีความหมายมากที่สุดสำหรับฉันนะคะ you mean the most to me 'Cause every time I open up it hurts cause ตรงนี้ย่อมาจาก because เพราะว่า every time ทุกครั้งที่ฉันเนี่ย open up เปิดใจค่ะ it hurts เป็นไง เจ็บปวด ไปดูท่อนต่อไปกันค่ะ So I'm never gonna get too close to you ดังนั้นฉันก็ไม่เคยที่จะยอมที่จะใกล้ชิดกับคุณมากเกินไป ก็คือหมายถึงว่าหัวใจฉันน่ะก็ไม่พยายามที่จะเปิดใจรับคุณน่ะเออ even when I mean the most to you แม้กระทั่งว่าตอนนั้นน่ะฉันจะมีความหมายมากที่สุดสำหรับคุณ คือเราก็ยังไม่ไว้ใจอะค่ะ even when I mean the most คราวนี้เนี่ย I mean the most to you ก็คือฉันมีความหมายที่สุดสำหรับคุณ In case you go ในกรณีที่เกิดคุณแบบตัดสินใจจะจากไปอะ and leave me in the dirt ตรงนี้ <laughs> นะคะมันบัง แล้วก็ปล่อยฉันทิ้งไว้ dirt มันแปลว่าสิ่งสกปรกขยะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อารมณ์นี้ก็ประมาณว่า เออ ถ้าวันหนึ่งเธอจากทิ้งฉันไปอ่ะ เออไป แล้วก็ปล่อยฉันไว้ตรงเนี้ย You hurt me the less that I cry ก็แต่ทุกครั้งนะที่คุณทำให้ฉันเจ็บปวดนะ ฉันก็ร้องไห้น้อยลงแล้วล่ะ The less แปลว่าน้อยลงนะคะ แล้วก็ไปขยาย that I cry ก็คือฉันร้องไห้น้อยลง And every time you leave me แล้วก็ทุกครั้งที่คุณทิ้งฉันไปนะ the quicker these tears dry น้ำตาพวกนี้นะ มันก็แห้งเร็วขึ้น เออ เราไม่เจ็บไม่สนใจอะไรมากแล้ว เราก็เริ่มปล่อยวางได้มากขึ้นประมาณนั้นนะคะทำไมตอนนี้มันอัดได้แค่สามนาทีก็ไม่รู้ค่ะ ครูว่าท่อนนี้ครูน่าจะแปลไม่จบ ถ้าอยากให้ครูมาแปลต่อ หรืออยากจะให้แปลทั้งเพลงนะคะ พิมพ์บอกครูหนุนไว้ในคอมเมนต์หน่อยนะคะว่าครูหนุนค่าอยากฟังคำแปลต่อค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครูหนุนเองจ้า บาย